ถัดจากนี้ไปเราจะ ชวนทำ case study กันนะครับ ลอง เราได้เข้าไปโหลดไฟล์ที่เกี่ยวข้องมาอย่างครับ ตอนที่ดูคลิปอะด้านล่างมันจะมีลิงก์ให้โหลดใช่ไหมได้เข้าไปโหลดมาอย่างครับ โหลดยังเอ่ยตอบหน่อยที่
หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
โหลดหมดแล้วนะ ก็จะเห็นอันนี้ใช่ไหม ผมก็จะจัดให้คุณเป็นคลาสอย่างเงี้ยรู้สึกของเราจะมีแค่1 2 3 4 5นะครับ ทีนี้ ลองเข้าไปที่1เนี่ยคุณเห็นสิ่งนี้ไหมเห็น case study ที่เป็น Word กับ Excel ไหมครับ เห็นไหม เงียบหมดเลยเว้ย จริงๆจะเปิดไมค์ค้างไว้ก็ได้นะครับทำกันไปคุยกันไปก็ได้นะ เห็นอันนี้ไหมครับ เห็นอันนี้ไหม
เห็นค่ะเห็น
เห็นค่ะ
เห็นครับ
คุ้นเคยกับ Heat Exchanger ไหมเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยเรามีข้อมูลดิบนะครับของ เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้เนี่ยสิ่งที่เรียกว่า effectiveness model นะครับ ในการทำนายว่า อุณหภูมิด้านออกที่มันออกจากเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ย มันจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ เขาให้ข้อมูลการเดินเครื่องมาแบบนี้นะครับ ฝั่งอากาศเนี่ยก็จะมีอัตราการไหลเท่านี้นะครับแล้วก็มีอุณหภูมิขาเข้าเท่านี้นะครับ ส่วนฝั่ง ขาออกนะครับ ฝั่งน้ำนะครับก็จะมีน้ำที่เข้าอัตราการไหลเท่านี้นะครับแล้วก็เข้าที่อุณหภูมิเท่านี้ แล้วเขาก็บอกว่า ไอ้เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนเครื่องนี้มีค่า effectiveness เนี่ย 0.468 นะครับ เขาก็บอกว่าให้เอาข้อมูลอันนี้นะครับไปทำนายหน่อยซิ ว่าอากาศขาออกเนี่ยจะมีอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ส่วน ปัญหาท่อนที่2เขาบอกว่า ให้ไปดู ข้อมูลดิบนั่นแหละนะครับ แล้วก็ใช้ความรู้เรื่อง multiple linear regression เนี่ย สร้าง regression model ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ใช้โมเดลอันนั้นไปทำนายว่าอากาศขาออกอ่ะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันของพวก input parameter ทั้งหลายพวกนี้นะครับ จะมีค่า เท่าไหร่นะครับโมเดลหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วก็ใช้โมเดลนี้แหละในการทำนายนะครับ นึกภาพออกไหมเนี่ยว่ามันคืออะไรเนี่ยที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ย นึกออกไหมครับเนี่ย มีใครนึกไม่ออกมั้ง เงียบนี่แปลว่านึกออกหรือนึกไม่ออกวะเนี่ย คุ้นเคยกับสิ่งนี้ไหมเนี่ย เฮ้ย รู้ก็บอกรู้ ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ มันเงียบหมดเลยเว้ย
อันนี้จะไม่รู้ครับอาจารย์
ตอนเรียนเราได้เรียนเรื่อง heat exchanger ไหม
เคยได้เรียนครับแต่นานมากแล้วครับ
โอเค ถ้างั้นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูบน iPad แหละเดี๋ยวผมขอ เชื่อม iPad เข้านิดนึงก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ